สวัสดีค่ะ จากกระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ คลิปนี้ป้าเปียกก็จะให้ดู ดอกมะม่วงหิมพานต์กำลังออกดอกนะคะ สำหรับต้นที่โตแล้วนะคะ ก็กำลังออกดอก เยอะอยู่นะคะสำหรับปีนี้ สำหรับสวนนี้ก็ ทำเสร็จแล้วนะคะ สำหรับสวนนี้ก็ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูสวน อีกสวนหนึ่ง ต่อไปนะคะ สวนที่เพิ่งจะปลูกใหม่นะคะ เดี๋ยวป้าเปียกพาไปดูสวนที่กำลังจะปลูกใหม่นะคะ สวนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ คุณลุงก็ เริ่มใส่ปุ๋ย ก็ใกล้จะเสร็จแล้วสำหรับสวนนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปดูสวนอีกสวนหนึ่งนะคะ ตอนนี้คุณลุงก็ หลังจากพรวนดินแล้ว ก็กำลังเอาปุ๋ยมาใส่ต้น สวนที่ปลูกใหม่นะคะ สวนนี้คือ สวนมะม่วงหิมพานต์ของเรา ที่ปลูกใหม่แทนต้นที่ตายไปปีที่แล้วนะคะ ก็ สวนนี้ ตอนแรกก็กำลังงามมากเลยนะคะ ต้นใหญ่ใกล้จะได้ผลแล้วแหละ แต่ว่ามันตายนะคะ มันตายไปเราก็ต้องปลูกแทนใหม่ ก็ยังต้นไม่โตเท่าไหร่นะคะสำหรับสวนนี้ก็ เริ่มปลูกใหม่นะคะ อันนี้ก็คือ การพัฒนา ปรับปรุงสวนของเรานะคะ ในการที่ไม่อยากทิ้งที่ดินเอาไว้ให้มันรกร้างว่างเปล่า แต่ว่าลุงกับป้าก็ได้ทำการ ก็ไม่ได้ทำเต็มที่นะคะ เรียกว่าทำการเกษตรก็ไม่ได้ทำเต็มที่ เพราะว่าเราก็มี งานทำอยู่นะคะ มีงานทำประจำอยู่ก็เลย อันนี้คิดว่าเป็นงาน จะว่าอดิเรกก็ไม่เชิงเป็นว่าเราก็อยากจะหารายได้เสริมแหละนะคะ อยากจะหารายได้เสริมจากการ ทำการเกษตรว่างั้นเถอะ แต่ก็ไม่มีเวลาที่จะทำเต็มที่ดูแลเต็มที่ เราก็ใช้เวลาว่างนะคะ เราพยายามที่จะพัฒนาสวนปรับปรุงสวนของเราโดยใช้เวลาว่าง ตอนเช้าตอนเย็นวันไหนไม่ว่างเช้าไหนเย็นไหนไม่ว่าง ก็ไม่ได้ทำ แล้วก็ทำในวันหยุดของเรานะคะ มีวันหยุด1วัน ใน1สัปดาห์นี้มีวันหยุดอยู่1วันเราก็ใช้วันหยุดในการทำตรงนี้นะคะ ก็ทำกัน2คนตายายนี่แหละนะคะ แล้วก็ปลูก นู่นนี่นั่นมา หลายปีแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ เหนื่อยนะกำลังก็ หมดไปด้วย อายุ แต่ว่าเราก็ทำแบบ ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะไม่อยากอยู่เฉยๆก็ทำไปใน พอที่จะหาเวลาได้ก็ทำไปนะคะเพราะว่า เหมือนที่ป้าเปียกเคยเรียนให้ทราบนะคะว่า มันก็จะเป็นประโยชน์กับเราด้วยนะคะให้ผลทั้งได้ร่มเงา ได้ความร่มรื่นชุ่มชื่นให้กับพื้นแผ่นดินพื้นดินของเรานะคะแล้วก็ ถ้ามันโตมันได้ผลนะคะมันก็จะได้ขายได้ จะสร้างเป็นรายได้ได้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าเปียกก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะช่วยคุณลุงทำงานตรงนี้รดน้ำต้นไม้นะคะ ขอบคุณนะคะอย่าลืมนะคะความสุขหาได้ไม่ยากสร้างเองได้นะคะ สวัสดีค่ะ